สวัสดีครับ ผมวินไทยเอเวอเรสต์นะครับ สาขาอำเภอเมือง
โอเคครับ สวัสดีครับผมเนมเอเวอเรสต์สาขาเทิงเจียงไฮ้นะครับ
จังหวัดเชียงรายนะครับเนาะวันนี้เข้ามาติดตามสวนยางพาราที่เกษตรกรได้ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเราไปแล้ว แล้วก็รักษาต้นยางใจนึ่งก็หายด้วยนะครับเนาะครับ
วันนี้เราก็มาติดตามผลการใจปุ๋ยน้ำและปุ๋ยเม็ดเอเวอเรสต์ครับเนาะของ
แต่ก่อนป่อเคยได้ น้ำหนักกี่กิโลป่ะ
น้ำหนักนี่มัน300
300 บาทได้ใจปุ๋ยเอเวอเรสต์นี่เตือนนะป่อ
เดี๋ยว ยังไม่ได้ใจจ้ะ
ครับแล้วหลังจาก
เดี๋ยว
ป่อใจ
หลังใจเอเวอเรสต์
ครับ
มาช่วงนี้ก็ ผมคิดประมาณสัก
ครับ
8 เมตรนี่ก็ น้ำยางก็ขึ้นมาถึง500ถึง600ครับ
ขนาด8 เมตรแต่ปะเนาะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้
ครับ
กติเราได้ใจผลิตภัณฑ์นี่ก็ ดีครับคนผมว่า เคยใจมาอย่างอื่นมานี่มัน
ครับ เคยใจมาหลายอย่างปะเนาะ
มาหลายอย่างแล้ว
หลายอย่างนะพ่อเนาะครับ
ครับ
ก็มาลองใจปีนี้ที่ว่าตึงดีขึ้นครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับครับ
สายเองตัว
ต้นนี้ก็พ่อก็ได้หักก็ตายนึ่งกันรักษาหายแล้ว
หัก สายหนึ่ง หักษาหายแล้วแล้วก็มันก็บอกออกเลย
ครับ
ก็มากรีดปีนี้ก็ ออกมาปกติ
ครับ
มันออก หัวใต้
ออกหัวใต้นะพ่อเนาะ
เดี๋ยวนั้นก็ดีขึ้นมา
คืออาการเริ่มแรกแล้วปะเนาะ
ครับเริ่มดีขึ้นมา
ครับ ดีมาออกหัวใต้
ครับ ครับถ้าจะฝากปอบอกให้เกษตรกรตั้งอำเภอเทิงว่าปุ๋ยเขา รักษาได้จริงบ่ได้โกหกบ่ได้เตรียมอย่างกันจริงก็บอกถามปอได้ปอครับ
ครับ
นะครับเนาะ
ใบมันก็ หันอยู่นอกความจริงเนาะมันก็
ครับ
ตึงดีครับ
ครับ
กระจายมาตึงดีคือโคนนี่มันไต่นึง
ใจครั้งแรกหูเรื่องเลยปะเนาะ
ครับครั้งแรกรู้เรื่องเลยนะครับเนาะ
ปีแรกหูเรื่องเลย
ปีแรกก็หู้เลี้ยงเลย
ครับ
ครับ
ปีเดียว
ครับ อันนี้ก็ฝากถึงเกษตรกรตั้งอำเภอเทิงตั้งจังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาว่า คลิปทุกคลิปที่เขาทำออกไปเขาได้เตรียมเขาติดตามจริงพอเนาะ
ครับ ครับ
ครับดีครับ
ครับ ครับมันมีเยอะอี้เนาะพอเนาะ
ดีครับ
ครับครับก็ขอขอบคุณป่อจ้างนาคตีได้
ครับ
ได้มาแอลเยี่ยมชมสวนยางนะครับเนาะเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาแอลเรื่อยๆครับครับขอบคุณ
ครับครับ
ครับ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 
ครับสวัสดีครับ ครับ